ไฟลุกไอจีเจษ เจษฎ์พิพัฒน์หลังโพสต์ล่าสุดทำแบบนี้กับปราง เล่นละครคู่กันแต่ถูกดราม่าจนได้สำหรับเจษ เจษฎ์พิพัฒน์และปรางกัญญ์ณรัณหลายคนมองว่าหนุ่มเจษเปลี่ยนไปไม่กดไลค์ให้วิวบ้าง บางก็บอกว่าลงรูปคู่กับปรางเยอะเกินไป ไม่ต้องโปรโมทเยอะขนาดนั้นก็ได้เป็นต้นล่าสุดวันนี้ 23 สิงหาคม หนุ่มเจษได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นคลิปที่ตนนั่งดีดกีตาร์ สาวปรางนั่งร้องเพลงอยู่ข้างๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่า ลับตา by ตะวัน and บูงา #บูงาสารี เจอกันคืนนี้ งานนี้ก็ไม่ไหวเจอดราม่าทัวร์ลงสนั่น ทั้งบอกว่า วิวสวยกว่า วิวสวยกว่าจริงค่ะ เจษดู in love นะ เปิดตัวไปเลยสิ ยอดผู้ติดตามน่าจะลดลงเยอะ อย่าคลุมเครือ ลองดูณเดชน์เป็นตัวอย่างนะ เขาเล่นกับนางเอกหลายคน แต่ให้เกียรติยาย่าตลอด เมื่อก่อนไม่มี IG ด้วยซ้ำ เขายังดังได้เลย แล้วก็ไม่ลงรูปกอดจูบผู้หญิงคนอื่นเยอะแยะแบบนี้ โปรโมทละครมันไม่ต้องขนาดนี้หรอก ถ้าไม่มีใจ และตอนเล่นกับใหม่ก็ลงนิดหน่อยไม่เยอะแบบนี้ ถ้าให้ดีก็ควรออกมาพูดได้แล้วเป็นต้น